สวัสดีค่ะวันนี้เรามายำปลากระป๋องง่ายๆนะคะ ช่วงเวลากลับจากทำงานนะคะง่ายที่สุดเลยนะคะ วัตถุดิบมีปลากระป๋องนะคะนี่นะคะ เราจะเน้นผักเยอะแล้วก็มี แตงกวาหัวหอมแดง ใบโหระพา ตัดจากต้นที่บ้านนะคะ พริกขี้หนูนะคะ แล้วก็นี่ขาดไม่ได้ก็มะนาวนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำได้เลยนะคะเราก็ทำแบบง่ายๆนะคะกินง่ายเสร็จง่ายนะคะไม่มีอะไรยากนะคะเราก็มาทำกัน ได้เลยนะจ๊ะนะคะเราก็จะ ทำเน้นอะไรก่อนนะคะมีดูวัตถุดิบเนี่ยค่ะที่มีก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะไม่มีอะไรมากเลยนะจ๊ะมีอยู่แค่นั้นเองนะจ๊ะ นี่นะคะถ้าเป็นวัตถุดิบก็มีปลากระป๋องนะคะ1กระป๋องใช่ไหมคะ แล้วก็นะคะเราก็จะให้สูงหน่อยนะคะจะได้เห็นนะ นี่นะคะแล้วก็หัวหอมแดงนะคะนี่แตงกวานี่ ใบนะคะใบโหระพาจะลืมชื่อแล้ว พริกนะคะพริกนะคะเอาเราใส่เติมได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเราใส่หัวหอมไปก่อนนะคะง่ายๆง่ายๆ เรามาทำไม่ยากละค่ะเพราะว่ากลับจากงานเราก็กินแบบง่ายๆใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะคะไม่มีอะไรบ้างนะคะ ไม่มีต้นหอมก็กินแบบง่ายๆนี่แหละค่ะผักมีที่บ้านแบบไหนก็ใส่แบบนั้นไป ไม่ยากไม่ยากนะคะทำแค่นี้เองนะคะเพราะเราจะไม่คลุกให้ละเอียดมากนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ใส่พริกหนูไปนะคะ แบบง่ายๆมะนาว1ใบนะคะ นี่มะนาวนะคะ1ใบนะคะไม่2ใบก็จะเปรี้ยว มะนาวถึงแพงเราก็ต้องซื้อนะคะเพราะเราต้องทา ต้องบีบนะคะ นี่นะคะ ใบเดียวนะคะ เอาให้หมดเลยนะคะใบนึง เราก็เอาเม็ดออกก่อนนะคะลืมเอาเม็ดออกก่อน นี่กำลังแกะเม็ดอยู่นะจ๊ะ ค่ะ นี่นะคะ ใครมองไม่เห็นก็กินเม็ดไปแล้วกัน อันนี้เม็ดตกไปเม็ดหนึ่งนะคะเพราะเป็นเราก็ ไม่เป็นไร นะคะใส่ไป นี่ค่ะแล้วก็ ทำแบบง่ายๆนะคะ ทำแบบง่ายๆกินง่ายๆนะคะไม่ยากไม่ยากนะคะ เดี๋ยวก็ไปจิ้มกับผักอะไรก็ได้นะคะเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยจ้ะ เน้นผักนะคะแค่นี้ก็สบายสบายแล้วนะคะ ไม่ต้อง ขออภัยนะคะกล้อง มันใจนั่นนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะจะเลื่อนไปเลื่อนมานะ นี่นะคะ กินผักเยอะๆดีค่ะมีวิตามินนะคะ ใบอาจจะใหญ่หน่อยไม่เป็นไรนะคะ กินแบบง่ายๆไป ใส่อีกนิดเพราะชอบกินใบโหระพานะคะ วันนี้เป็นกับข้าวมุมง่ายๆนะคะ กลับจากงานก็มีปลากระป๋องก็ทำไป ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็ ตักได้เลยจ้า นี่นะคะตักเลยใส่จานเลย นี่นะคะ ใบโหระพาแล้วก็ไม่ซื้อ มีปลากระป๋องก็เอาปลากระป๋องมาอุ่นก่อนนะคะ อุ่นให้มีความร้อนก่อนนะคะ จะได้ไม่ได้เสียง่ายเพราะอากาศตอนนี้มันร้อนมันเสียง่าย อันนี้ไม่ต้องจิ้มผักเพราะเราเน้นผักรอบๆอยู่แล้วนะคะนี่นะคะ เห็นไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครกินพริกไม่มากนะคะไม่ค่อยได้ก็ไม่ต้องเติมพริกเยอะนะคะอันนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยำปลากระป๋องแบบง่ายๆนะคะไม่ต้องเติมอะไรมากเพราะว่าปลากระป๋อง รสชาติของเขามีรสชาติอยู่แล้วนะคะแล้วก็บีบน้ำมะนาวนะคะ ลงไปนะคะถ้าเค็มเราก็เติมที่หลังนะคะส่วนมากจะไม่ค่อยเติมน้ำปลาเท่าไหร่นะคะเพราะว่า รสเขากลมกล่อมอยู่แล้วนะคะปลากระป๋องนะ อันนี้เราไม่ได้โฆษณาของสินค้าอะไรนะคะเราไปซื้อมาทานนะคะเราโฆษณา ความกินนะคะชวนกินของเราเองนะคะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนขอปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงบุญรักษาภาคคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ ค่ะไปแล้วนะคะสาธุค่ะ